สวัสดีค่ะ รายการผู้หญิงแนวหน้ากับคุณแหนในวันนี้นะคะ ยังคงเต็มอิ่มไปด้วยสาระและก็ความบันเทิง จากหลากหลายเรื่องราวสุดพิเศษ ที่เราคัดสรรมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมเหมือนเช่นเคยค่ะ ไฮไลท์ในวันนี้มีอะไรบ้าง เราไปชมกันเลยค่ะ
หากโรงเรียนไม่มีน้ำดื่มสะอาด
น้ำเป็นนิ่มกินไม่ได้ค่ะ ต้องซื้อน้ำดื่มทุกวันครับ
เพราะเราห่วงอนาคตของเด็กๆ อีซูซุจึงไม่หยุดเดินหน้าสร้างระบบน้ำดื่มสะอาดเพื่อโรงเรียนห่างไกล เพื่อรอยยิ้มของทุกคน เพื่อประเทศไทยไม่มีปัญหาเรื่องน้ำดื่มสะอาดเหลืออีกต่อไป อีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิต
หากนึกถึงวัยเยาว์นะคะ ใครๆก็จะต้องมีของเล่นชิ้นโปรดค่ะ Exclusive ในวันนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปที่สถานที่แห่งหนึ่ง ที่เป็นที่เก็บสะสมและรวบรวมของเล่นดีๆ ระดับโลกไว้มากมายค่ะ มีตั้งแต่ของเล่นอายุนับร้อยๆปี ไปจนถึงของเล่นในยุคปัจจุบันนะคะ ไปย้อนความสุขในวัยเยาว์พร้อมๆกันเลยค่ะในช่วง Exclusive ค่ะ ช่วง Exclusive สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ
พิพิธภัณฑ์ร้านของเล่น ชื่อบอกว่าเป็นของมีจำนวนมากก็คือเป็นจำนวนล้านชิ้น จึงมีสโลแกนว่าร้านความคิด ร้านจินตนาการ ร้านสร้างสรรค์ แล้วก็ร้านของเล่น แต่ถ้าเกิดมาเที่ยวแล้วเนี่ย โดยเฉพาะเด็กมีความประทับใจในของเล่นในพิพิธภัณฑ์แล้ว เขากลับไปผู้ปกครองย้อนกลับมาแล้วพาลูกมาโดยที่ลูกขอให้พามาเที่ยวอีกเนี่ย นั่นน่ะก็คือคำตอบแล้วผู้ผู้ปกครองจะมาบอกเลยว่าลูกกลับไปแล้วเล่นแล้วเก็บ การเล่นแล้วเก็บเนี่ยปลูกฝังนิสัยที่ดีในการรับผิดชอบเกี่ยวกับตัวตนของตัวเอง แต่สิ่งที่พิเศษก็คือเด็กรักและหวงแหนในของเล่นของตัวเองทำให้เด็กรักและหวงแหนในศิลปะและวัฒนธรรมของชาติด้วย มันเป็นทางอ้อมที่จะช่วยในการที่ส่งเสริมให้คนในชาตินั้นน่ะตระหนักรักและหวงแหนในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ ดังนั้น พิพิธภัณฑ์เนี่ย จึงเป็นสถานที่ที่ควรพาเด็กเข้ามาเยี่ยมชม จึงมีคำกล่าวว่าอ่านหนังสืออย่าหยุดกินอาหารอร่อยอร่อยแม้กระทั่งอาหารพื้นบ้านแต่ต้องสะอาด เดินทางท่องเที่ยวเพื่อเปลี่ยนฉากชีวิต ฟังดนตรีดีๆ เพื่อเกิดการคิดและจินตนาการที่ดีและห้ามาพิพิธภัณฑ์ ถ้าทำได้ห้าอย่างเนี่ยคนไทยจะมีคุณภาพ ไม่ใช่คนไทยและคนทั้งโลกด้วยก็จะมีคุณภาพร่วมกัน ระยะเวลาในการรวบรวมของเล่นเพื่อจัดในพิพิธภัณฑ์เนี่ยสามสิบปี นับจากวันที่เก็บตัวแรกจนถึงเป็นปัจจุบันเนี่ยสามสิบห้าปี พิพิธภัณฑ์เปิดมาแล้วห้าปีครับ ในพิพิธภัณฑ์มีของเล่นที่มีอายุเก่าแก่มากที่สุดถ้าเป็นของเล่นที่หาได้ในไทยเนี่ยก็คือของเล่นสมัยสุโขทัยเป็นดินเผามีอายุประมาณเจ็ดร้อยปี น้ำเคลือบเป็นน้ำเคลือบเซเลดอนอมเขียวอมฟ้าแต่ถ้าเกิดสมัยอยุธยา สี่ร้อย ปี เป็นดินแดงที่ไม่มีการเคลือบเรียกว่าเทราคอตตาแต่ถ้าเป็นของเล่นผ่านโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย เป็นของเล่นที่มาจากเยอรมัน ของเล่นจากญี่ปุ่นมีอายุเป็นร้อยปี ถ้าเป็นเซลลูลอยด์ก็หนึ่งร้อยห้าสิบปีครับ ถ้าถามอาจารย์เกิกว่าในเรื่องส่วนตัวของอาจารย์เกิกมีของเล่นที่เป็นในจำนวนที่สะสมเนี่ยมีตัวไหนที่ชอบมากที่สุดไหมบอกได้เลยว่าตัวแรกที่ได้เริ่มสะสมเป็นของเล่นเซลลูลอยด์เป็นเด็กผู้หญิงที่นุ่งกระโปรงสก๊อตมีอายุประมาณเกือบร้อยปีแล้วในตัวของของเล่นเซลลูลอยด์นั้นน่ะจะเป็นสังกะสีแต่หน้าแขนและขานั้นน่ะเป็นเซลลูลอยด์ ของเล่น ไม่ ไม่ใช่เป็นแค่ของเล่นเล่นแล้วสนุกและมีความสุขมันพัฒนาเด็กในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นกายภาพความรู้สึกทางจิตใจแต่ของเล่นบางชิ้นสะท้อนเรื่องของประวัติศาสตร์ด้วยอย่างเช่นเมื่อเกือบร้อยปีที่แล้ว ของเล่นสังกะสีที่เป็นรถดับเพลิงของญี่ปุ่นเนี่ยเครื่องแต่งกายของคนดับเพลิงเนี่ยจะสะท้อนกับเครื่องแต่งกายของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงในยุคนั้นๆดังนั้นถ้าเราสืบค้นเลยว่าเครื่องแต่งกายของนักดับเพลิงเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วเป็นยังไงก็ดูได้จากของเล่นและของเล่นอื่นๆมันก็สะท้อนในช่วงสมัยช่วงนั้นๆของของเล่นและของวิถีชีวิตจริงๆของมนุษย์แต่ละยุคสมัยด้วยครับ พิพิธภัณฑ์ร้านของเล่น เปิดทุกวันในในหนึ่งสัปดาห์หยุดวันจันทร์วันเดียวตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็นอยู่แยกโรงเรียนประตูชัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ถ้าท่านมาท่านก็จะได้มาพบกับสิ่งที่ท่านภูมิใจแล้วสนใจเพราะครั้งหนึ่งในวัยเด็กเราเคยได้เล่นของเล่นร่วมกันที่นี่มีร้านความคิดร้านจินตนาการร้านของเล่นรอคุณอยู่ขอเชิญชวนให้ทุกท่านมาเยี่ยมชมเพื่อให้เต็มอิ่มและมีความสุขในวัยเยาว์สะท้อนให้คิดถึงในวัยนั้นๆกลับไปด้วยความสุขครับ
The Royal เชียงใหม่ Golf Resort สนามกอล์ฟที่โอบล้อมด้วยภูเขา สามร้อยหกสิบ องศา ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ดอกไม้นานาพันธุ์ จัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับข้าราชการ จ่ายกินฟรีเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาท รวมแคดดี้ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ากินฟรีปกติ สองพันสี่ร้อย บาท โทร ศูนย์ แปด สาม ห้า เจ็ด หก สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สาม ห้า หก แปด เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด The Royal เชียงใหม่ Golf Resort ร่มหลวง
อินเทรนด์ในครั้งนี้นะคะ คุณขิมทิพย์ดาภูลสิริวงศ์และคุณเล็กกรกนก จะพาเราไปพบกับบุคคลที่ประสบความสำเร็จ และมีความสามารถที่เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยค่ะ แต่จะเป็นใครนั้นไปติดตามพร้อมๆกันนะคะในช่วง In Trend ค่ะ ช่วง In Trend สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
อินเทรนด์ประจำสัปดาห์นี้นะคะ เรามีนักจัดสาวสวยมากความสามารถคุณเล็ก
ค่ะ
แล้วก็เธอผู้นี้นะคะยังเป็นน่าจะเป็นที่คุณหน้าคุณตาของหลาย ๆ คนเลยทีเดียว
ค่ะ นอกจากเธอจะเป็นเซเลบริตี้ที่มากความสามารถแล้วนะคะ วันนี้เธอยังมาพร้อมกับโปรเจกต์ใหม่ล่าสุด ซึ่งจะเป็นอะไรนั้น เรียกว่าเราไปพบกับเธอเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้นะคะ ดิฉันก็ได้มานั่งอยู่กับคุณแพรปารวีบุญนาคอิสระนะคะ กับคุณบอยค่ะทิติพงษ์ยั่งยืนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ยก่อนอื่นต้องบอกขอบคุณมาก ๆ เลยที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเรา
ยินดีค่ะ
ค่ะ ตอนนี้คุณแพรทำอะไรอยู่บ้างคะ
ก็ถ้างานประจำเนี่ยเป็นทนายความเป็นที่ปรึกษากฎหมายอยู่ที่ ไอ แอล ซี ที ที่ปรึกษากฎหมายสากลจำกัดตรงแถวสาทรอันนั้น
ค่ะ
ค่ะ
คืองานประจำที่เข้ากันประจำแล้วก็มีธุรกิจส่วนตัวทำกับเพื่อนๆเป็น
ค่ะ
Interior Design Interior Architecture Company ชื่อ Dot Line Play ก็ออกแบบตกแต่งพวกที่เป็นดีไซเนอร์ไทยร้านไทยๆเนี่ยจะรู้จักพวกเราดีเพราะเราทำให้หมด
อืม ค่ะ
ค่ะและก็กูรูวานี่ก็เป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่ช่วยทำกับปลาวานสามี
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ นี่นี่คือเหตุผลที่เราจะมาถามคุณแพรวในวันนี้นะคะ เพราะว่าสาวสวยมากความสามารถคนนี้นะคะ คุณผู้ชมก็หลายโปรเจกต์อยู่เหมือนกัน
ค่ะ
และล่าสุดนี้กุลูวานนี่เป็นน้องใหม่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ก็เพิ่งคลอดออกมาได้สองปี
ถามก่อนทำไมถึงชื่อกุรูวาน
ค่ะ
ก็วานเขาเป็นคนตั้ง
ค่ะ <laughs> คือกูรู
คือจริงๆก็มีเขาอยากทำอะไรที่เกี่ยวกับออนไลน์มาตั้งนานแล้วแล้วก็ไปศึกษานะคะแล้วทีนี้เราก็กำลังจะดูว่าจะทำอะไรดีตอนแรกก็นึกว่าทำเป็นเหมือน
ค่ะ
delivery นู่นนี่อะไรอย่างงี้แต่มาลงเอยกันที่เออรวบรวมเอา product ของคนไทยที่คนไทยทำมาดีกว่ามารวมในเว็บไซต์นี้เหมือนช่วยคนไทยไปโปรโมทออกสู่เมืองนอกใช่ไหมคะก็เลย
อืมค่ะ ค่ะ
อืม
อ่ะคิดอันนี้ปุ๊บก็วานเขาเป็นคนเจ้าพ่อตั้งชื่ออยู่แล้วเขาเก่งก็คือ
อืม
ค่ะ
กูรูก็เหมือนเป็น master of ทุกๆอย่างใช่ไหมคะแล้วก็เป็นวานแต่วานเนี่ยคือมาจาก
ค่ะ
Wide Area Network นะคะแล้วก็ก็เลยเป็นเพลินก็เป็นวานด้วยก็เป็นกู
ค่ะ
ค่ะเป็นชื่อของคุณวาน
รูวาน
อืม
ใช่
ด้วยค่ะ
ส่วนคุณบอย ถามคุณบอยด้วย คุณบอยนี่เอ่อคุณบอยทำทำกุรุวานให้
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะร่วมในส่วนไหนบ้าง
ร่วมในส่วนไหนบ้างในกูรูวานคะ
คุณบอยนี่คือ everything ของกูวานครับ
คุณบอยคือกูรูตัว
คุณ
ตอนนี้
กูรูตัวจริงนั่นเอง
บอยทำทุกอย่าง
ที
คือกูรูกูรูตัวจริงคือคุณบอย
กูรูบอยนี่กูรูบอย
ค่ะ
ก็คือกูรูวานนี่เอ่อผมก็รับผิดชอบในเรื่องเอ่อที่เกี่ยวกับดีไซน์ทั้งหมดนะครับ
กูรูบอย ค่ะ
เอ่อตั้งแต่เริ่ม select ของ แบบดูแล production เรื่องการถ่ายรูป
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อตลอดเป็นจนถึงหน้าเว็บ
หน้าเว็บ
อ
อะไรทุกสิ่งทุกอย่างโปรโมชั่นอะไรพวกนี้ครับคือ
ืม
ค่ะ
อะไรที่ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องดีไซน์ก็
ของคุณบอย
โยน
ก็
หมด
มาได้เลยครับ
อยู่ในกูรูบอย
ค่ะ
ผมใช่ก็อยู่ในคุณบอยใช่
เออกระบอยอยู่นู้น <laughs> แล้วคือจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีอายุมาได้
สองปีก็จริงๆเริ่มตั้งสยามแบรนด์
สองปี
Company Limited เนี่ยค่ะตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด
ค่ะ
แล้วก็แต่ใช้เวลาปีหนึ่งเต็มๆเนี่ยโอ้โหก็คือมี
ใช่ลองผิดลอง
มี ใช่
อ
ถูก
ลองผิดลองถูกมีทีมงานทำโปรแกรมแบบเป็นเรียกว่าเก่งๆทั้งนั้นทำนั่งทำโปรแกรมกันแล้วมา
ืม
launch จริงๆเนี่ยก็ปี สองพันสิบสอง November สองพันสิบสอง
ค่ะ อืมแล้วอย่างนี้เนี่ย
ถือว่าเป็นน้องใหม่
ใช่ก็สองปีนะคะแต่ว่าก็เสียงตอบรับ ด
ใช่
ยอดีเยี่ยม
ตอนนี้โอ้โหก็ดีเลย
ดีครับ
ดีเลยใช่ไหมคะแล้วเอ่อของราคาเขา
สินค้าเป็นอย่างไรบ้างมีอะไร
สินค้ามีอะไรบ้าง
สินค้าเนี่ยเราเน้นคนไทยทำใช่ไหมคะ
บ้าง
อืม
แล้วก็มีตั้งแต่ราคาถูกย่อมเยาไปจนถึงพรีเมียมราคาแพงแพง
ของ ค่ะ
ค่ะ
เลยแล้วก็เราก็จะแบ่งเป็นแผนกก็จะมีเอ่อ accessories มีเฟอร์นิเจอร์ด้วย
ค่ะ
นะคะแล้วก็มี
อืม
แฟชั่น
แฟชั่น
ค่ะ
มี
แล้วก็
จิวเวลรี่ด้วยใช่ไหม
จิวเวล
จิว
คะเครื่อง
รี่
เวลรี่
ประดับ
ใช่เครื่องประดับ
จิวเวลรี่นี่ก็มีตั้งแต่แบบหลักแบบพันจนถึงแบบว่า
หลายแสน
เออเป็นแสนเป็นอะไรอย่างงี้ก็
อืมค่ะ
ของจริง
มีฮะ
fine jewelry
ใช่
ใช่ใช่
อะไรอย่างงี้ด้วย
แล้วเราก็จัดเป็นแผนกให้เหมือนคนก็จะไปดูดีไซเนอร์ก็จะรู้สึกว่าเออตัวเองโอเคมีแผนกของแต่ละคนอะไรเงี้ยคือลองผิดลองถูกกันมาตลอดแล้วปรับ
ค่ะ อืม เหมือนเป็นห้างสรรพสินค้าเล็กๆขึ้น
ใช่
ใช่แล้วก็เน้นแบรนด์ไทยนะคะคุณผู้ชมก็ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยไทยดีไซเนอร์ก็เก่งมากๆเลย
แบรนด์ไทย ใช่สวยด้วย
ใช่แล้วก็แบบอินเตอร์มากใช้ได้เลยนะคะคุณผู้ชมแล้วคราวนี้เนี่ยเวลาคนที่เป็นผู้บริโภคหลายคนก็อาจจะเอ่อมีความไม่ไม่เชื่อใจในการนำช้อปปิ้งออนไลน์หรือการ
ไม่แพ้ใคร ค่ะ
อืม
ใช้เว็บไซต์คือทางนี้คุณแพร
ใช่ก็เราก็เห็นเราก็เป็นนักช็อปกันตัวยง เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ว่าเหมือนเช่นเดี๋ยวนี้คนก็ชอบช็อปกันใน Instagram อะไรอย่างนี้ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ไหมคะซึ่งบางทีมันจะมีความเสี่ยงอะต้องจ่ายเงินก่อน
อืม
ร้อย
ใช่
ค่ะ
เปอร์เซ็นต์อะไรนู่นนี่
ค่ะ pre-order ทั้งหลาย
ใช่แล้วไม่ทราบมาจากไหนอย่าง
ใช่รอเป็นเดือนอย่างเงี้ย
หรือเว็บเว็บไซต์อื่นทั่วๆไปก็แล้วแต่บางทีก็จะเป็นการเหมือนกับว่าเขาเอา
นี้
Product ไป up ขึ้นไว้แต่
ค่ะ
อ่าซื้อขายนี่ก็ต้องติดต่อกันเองอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ
แต่อย่างแต่ของกูรูวานเนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนทั้งระบบมันเราเราเซตไว้แล้วเลยครับว่ามันมันจะเป็นปลอดภัยแล้วก็เป็นระบบ
ค่ะ
auto แบบจัดส่งอะไรอย่างนี้แบบ
อื
ใช่น่าเชื่อ
เรียบร้อยแล้ว
ม
ถือซึ่ง
ค่ะ
ใช่
payment gateway ของเราเนี่ยก็มี PayPal มา
ค่ะ
อืม
ร่วมมี ทู ซี ทู พี ใช่ไหมคะ อันนั้นก็จะเป็นเน้นของพวกต่างชาติ
อืม ค่ะ
ส่วนของคนไทยเนี่ยก็จะมี วัน ทู ทรี แล้วก็มีแบบเอ่อ
เอสซี
เอส ซีบี
บี
ค่ะ
ที่สามารถไปจ่ายตาม
อืม
เซเว่นก็ได้ เอ ที เอ็ม Counter Service แบงก์อะไรต่างๆ
ค่ะ
ก็
ใช่
ค่ะ
คือมันก็จะเชื่อถือได้ค่ะคือเขาอะไม่ต้องให้เบอร์เครดิตเขาก็
ใช่
ค่ะ
ไปจ่ายเงินตรง เอ ที เอ็ม มาให้
ค่ะ
ใช่ก็ถือว่าเป็นการที่ครบระบบมาก
ใช
อืมครบ่ระบบมากครับเพราะว่าเรื่องเรื่อง
แล้วก็ปลอดภัย
ครบวงจร
ระบบจัดส่งนี่แบบว่า
ครบวงอืม
ค่ะ
อืม
ระบบจัดส่งของเราแบบเด่นมาก
ใช่
และทำให้ผู้บริโภคซึ่งอยู่ทางบ้านเองเนี่ยก็สะดวกในการซื้อกับการช้อปปิ้ง เพิ่มขึ้น
ค่ะ
ใช่แล้ว seller ก็ไม่ต้องมานั่งแบบโยนของมาให้เราสต็อกอะไรเงี้ยก็คือเขาก็อยู่กับที่ของเขาเพราะมันเป็นเหมือน
อืม ค่ะ
marketplace
ค่ะ
ค่ะ
เขาจะอยู่ในแต่ละที่พอมีออเดอร์มาปุ๊บใช่ไหมคะเราก็แค่อีเมลหรือโทรศัพท์บอก seller แล้วก็
ค่ะ
seller ก็แค่แพ็คของแล้วก็จะมี ที เอ็น ที Tiger หรือ ยู พี เอส แล้วแต่ที่ลูกค้าจะเลือก
ระบบจัดส่ง
ค่ะ
ก็ไปเอาของจาก seller แล้วก็ไปส่งถึงลูกค้าคือทุกคนไม่ต้องลำบากอะไร
อืม
ค่ะ
เลย
ใช่
กุรุวานเนี่ยคือ Product เยอะมากใช่ไหมคุณ
ใช
ค่ะ
่
แพร
ก็เรียกว่าเป็นเป็นอันดับเรียกว่าเป็นอันดับแรกเป็นแบบเว็บแรกและเว็บอันดับหนึ่งเลยของประเทศไทยที่รวบรวมไทยดีไซเนอร์แบรนด์อยู่ในเว็บนี้แล้วก็มี
อืม
อืม
ของเยอะมาก
ค่ะ
ค่ะสวยๆทั้งนั้นก็คือเป็นความภาคภูมิใจของเราแล้วก็ช่วยออกสู่ตลาดโลกด้วย
<laughs>
ค่ะ
ไงคะก็โฆษณาของคนไทยด้วย
ค่ะ
ค่ะอนาคตล่ะคะคุณแพรวางแผนไว้ว่ายังไงว่ากูรูวานจะขยับขยายมี plan อะไรเพิ่มเติมอีกบ้าง
คือเราจะมีวางแผนกันทุกๆปีอยู่แล้วเราเหมือนทำเป็น department store ค่ะเช่นอย่างหน้าเว็บคุณบอยเขาจะต้องเปลี่ยนเหมือน window display
ดูแลเป็นทุก season
อ๋อค่ะ
จะมีการเปลี่ยนตาม
อืม
season ต่างๆ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เราก็เริ่มที่จะอาจจะมีการเปิดแผนกใหม่อาจจะมี outlet อะไรอย่างนี้บ้าง
ใช่
outlet นำ
แผนกใหม่ที่เพิ่งเปิดนี้จะเป็นเอ่อเรื่องอาหารครับ
อ
ก็มี
ืม
อืม
ชาเข้ามา
น่าสนใจมาก
แล้วก็มีขนมเข้ามา
อืม
อืม
ๆค่ะ
เรื่อย
ใช่แล้วก็อาจจะมีเป็นพวกของที่เป็นโลสต็อกจากดีไซเนอร์ต่างๆมาเป็น outlet ก็จะเป็น
ก็ อืม
ๆอืม
ตลอด all year round
ก็จะเป็นของที่เซลล์แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
ว่าไปแล้วก็คือจะใหญ่ขึ้นครับคุณรู้ว่า
แล้วก็ import import พวก import product ก็จะเริ่มเอาเข้ามาด้วย
ค่ะก็จะดูเป็น international มากขึ้นเหมือนเป็นห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่สเกลมากขึ้น
ค่ะ
สุดท้ายแล้วนะคะคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยคุณแพรยังไงก็คงจะต้องมีความสนใจอยากจะเป็นไปติดตามกูรูวานมี
ค่ะ
ค่ะ
ช่องทางไหนบ้างคะ
ก็เว็บของเรานะคะก็ guruwan dot com g u r u w a n dot com แล้วก็สามารถเข้าไปทาง Facebook กูรูวานได้เหมือน
ค่ะ
ใช่ครับ
กันแล้วก็ Instagram
Instagram ก็คือเป็นกูรูวานช้อปปิ้งครับ
ใช่
ค่ะตามนี้เลยนะคะแล้ววันนี้นะคะพิเศษมากๆค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ากูรูวานก็มี
โปรโมชั่นพิเศษพิเศษ
ให้กับรายการเราด้วย
ให้กับแฟนๆรายการของผู้หญิงแนวหน้านะคะโดยคุณแหนก็มีใครที่ดูรายการนี้สามารถอีเมลเข้ามาได้นะคะที่ support s u p p o r t at guruwan dot com นะคะแล้วก็บอกว่าเป็นแฟนรายการของรายการนี้แล้วก็เดี๋ยวเราให้ส่วนลดพิเศษของกูรูวันช้อปปิ้งด้วย
ค่ะก็ไปช็อปกันได้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะรายการผู้หญิงแนวหน้ากับคุณแหนช่วงอินเทรนด์ก็ต้องขอขอบคุณคุณแพรและคุณบอยมากๆเลย
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
มากค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
The Royal เชียงใหม่กอล์ฟรีสอร์ทสนามกอล์ฟที่โอบล้อมด้วยภูเขา สามร้อยหกสิบ องศา ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ดอกไม้นานาพันธุ์ จัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับข้าราชการ จ่ายกินฟรีเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาท รวมแคดดี้ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สอง พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ากรีนฟรีปกติ สองพันสี่ร้อย บาท โทร ศูนย์ แปด สาม ห้า เจ็ด หก สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สาม ห้า หก แปด เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เดอะรอยัลเชียงใหม่กอล์ฟรีสอร์ทร่มหลวง
คุณผู้ชมคะ การมีสุขภาพดีถือว่ามีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ ลองจัดสรรเวลาในการออกกำลังกายวันละเล็กวันละน้อยแต่สม่ำเสมอค่ะ ลองเลือกการเดินขึ้นบันไดแทนการใช้ลิฟต์ เพียงเท่านี้ก็ถือว่าเป็นการแบ่งเวลาออกกำลังกายแล้วนะคะ แหมคุยกันจนเพลินค่ะ งั้นเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าในวันนี้แวดวงสังคมมีอะไรมาอัปเดตกันบ้างในช่วง Society ค่ะ ช่วง Society สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ
พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา เสด็จเป็นองค์ประธาน พิธีเปิดร้าน ยี่สิบสี่ July จำหน่ายสินค้าและผลิตผล ภายใต้มูลนิธินภา ณ เดอะซีเนอรี่วินเทจฟาร์ม อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี โดยมีเอกภพเดชเกรียงไกรสร รองประธานมูลนิธินภา ในพระดำริ พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา และพลกฤษสุกเกษม ประธานกรรมการบริหาร The Scenery Vintage Farm ตลอดจนเจ้าหน้าที่เฝ้ารับเสด็จ โดยผลิตภัณฑ์ภายในร้าน ยี่สิบสี่ July นั้น เป็นหนึ่งในผลิตผลภายใต้มูลนิธินภา ในพระดำริ พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา องค์ประธานมูลนิธิ โดยเป็นความร่วมมือกัน ระหว่างมูลนิธิ และ The Scenery Vintage Farm ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่วางจำหน่ายภายในร้าน เป็นผลิตภัณฑ์สไตล์วินเทจ โดยฝีมือการผลิตของผู้ต้องขังภายในเรือนจำ อาทิ ผลิตภัณฑ์แบบออร์แกนิกจากธรรมชาติ สครับ สบู่ ไม้หอม ผลิตภัณฑ์อโรมาเทอราพี เช่น ถุงเครื่องหอม เทียนหอมอโรมา สำหรับจุดภายในบ้านเพื่อคลายเครียด ผลิตภัณฑ์ตกแต่งบ้าน อาทิ ตะกร้าหวาย ตะกร้าไม้อเนกประสงค์สไตล์วินเทจ และต่อไปจะมีการแตกลายเพิ่มเติม คือมีเฟอร์นิเจอร์และเบเกอรี่เป็นต้น คณะภริยาทูตประจำประเทศไทย ร่วมกับสภากาชาดไทย จัดงานออกร้าน คณะภริยาทูตครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันเสาร์ที่ หนึ่ง และวันอาทิตย์ที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิ สิบเจ็ด ณ รอยัลพารากอนฮอลล์ ชั้น ห้า สยามพารากอน รายได้นำขึ้นทูลเกล้า ถวายโดยเสด็จพระราชกุศล บำรุงสภากาชาดไทย โดยในปีนี้ สภากาชาดไทย ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี องค์อุปนายิกา ผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนิน เป็นองค์ประธานเปิดงาน และทอดพระเนตรกิจกรรมต่างๆ ในวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด งานออกร้านคณะภริยาทูต ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นการออกร้านจำหน่ายสินค้านานาชาติ จากสถานทูตต่างๆ ประจำประเทศไทย ซึ่งสภากาชาดไทย และคณะภริยาทูต ร่วมกันจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อหารายได้บำรุงสภากาชาดไทย โดยมีสถานทูตเข้าร่วมกว่า ห้าสิบห้า ประเทศมาดามเวนเดนมุดบัว ประธานจัดงานการออกร้านคณะภริยาทูต ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ภริยาเอกอัครราชทูตเนเธอร์แลนด์ ประจำประเทศไทยเผยว่า ปีนี้มีการออกร้านจากประเทศใหม่ๆ ได้แก่ประเทศฟินแลนด์ ประเทศเนปาล และประเทศออสเตรีย โดยคณะภริยาทูตได้เตรียมสินค้าพื้นเมือง และสินค้าที่มีชื่อเสียง ประจำประเทศ มาจัดจำหน่ายในราคาที่พิเศษ อาทิน้ำหอมและไวน์จากประเทศฝรั่งเศส เสื้อผ้าและเครื่องประดับจากประเทศอินเดีย อาหารและโสมเกาหลีจากประเทศเกาหลี แซลมอนคุณภาพดีจากประเทศนอร์เวย์ นาฬิกาแบรนด์ดังจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางจากประเทศบัลแกเรีย วิตามินบำรุงสุขภาพจากประเทศออสเตรเลีย ผ้าพื้นเมืองจากบาหลี ประเทศอินโดนีเซีย และสินค้าอุปโภคบริโภคจากประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นต้น ส่วนกิจกรรมที่ได้รับความสนใจเช่นทุกปี คือการจำหน่ายสลาก โดยคณะภริยาทูต มาดามแอนนี่เบเกอร์ ประธานจัดทำสลากคณะภริยาทูต ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ภริยาเอกอัครราชทูตชิลีเผยว่า การจำหน่ายสลากยังคงจำหน่ายในราคาใบละ ห้าสิบ บาท เพื่อลุ้นรางวัลมากมาย อาทิ ตั๋วโดยสารเครื่องบิน บัตรของขวัญจากโรงแรมชั้นนำ และของรางวัลอื่นๆอีกมากมาย นอกจากนี้ภายในงานยังมีพื้นที่ร้านค้าชั้นนำในประเทศ นำสินค้ามาจำหน่ายในราคาที่ย่อมเยา ทั้งเครื่องสำอาง เครื่องประดับ และของตกแต่งบ้าน สินค้าส่งออกคุณภาพดีเยี่ยม และสินค้าจากผู้ที่ให้การสนับสนุน และยังมีเวทีกิจกรรมที่น่าสนใจ การแสดงนานาชาติ ที่สะท้อนวัฒนธรรมของแต่ละประเทศ รวมทั้งกิจกรรมบนเวที เพื่อลุ้นรับของรางวัลพิเศษตลอดทั้งวัน ขอเชิญประชาชนผู้สนใจเข้าร่วม งานออกร้านคณะภริยาทูต ครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ได้ในวันเสาร์ที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา และวันอาทิตย์ที่ สอง มีนาคม สองพั พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ณ รอยัลพารากอนฮอลล์ ชั้น ห้า สยามพารากอน บริเวณหน้างานมีการจำหน่ายบัตรเข้าชมงานในราคาท่านละ ห้าสิบ บาท เพื่อนำรายได้สมทบทุนบำรุงสภากาชาดไทย
เวลาแห่งความสุขผ่านไปเร็วจริงๆเลยนะคะ เผลอแป๊บเดียวก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการอีกแล้วค่ะ พบกับรายการผู้หญิงแนวหน้ากับคุณแหนได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการและคุณผู้ชมทุกท่าน พบกับเรื่องราวเกี่ยวกับงานสังคมและไลฟ์สไตล์ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ